ครับ
สวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะสวัสดี
59กับ 079
FC ทุกคนครับผมเนาะ
ฮะ
เอา
เออ
มื้อนี้มาตามแนวทางพ่อเพชรไก่ย่างได้อพี่น้องเด้อ เนาะมาตามโค้งสุดท้าย
79 59
เนาะว่าจะ
ชุดต้องวัดเนาะ
ให้ตัวไหน
ชุดต้องวัดได้59แล้ว
แม่น
59ก็097เนาะ
097
ก็697
บัดนี้
7679 7679
9
มื้อนี้ ฟันธงเนาะพ่อเพชรเนาะ เฮ้อว่าจังไดเฮ้อมี
ครับ
คือว่าไปจัดหนักไปแล้ว
มีฝันเพิ่มเติมบ่หยังก็
บ่ มารอบก่อนนี่คือ <coughs> มันวันพระพอดีเนาะ
เออ
อืมแม่น
ผมฝันได้ เลขตัวเดียว
เออ
สองได้สอง เลขสองมันลอยมาก
เออ
สองโคโลตัวเดียว
อืม
จักเสี่ยวหยังใส่ผู้เอ้ยดอก
เออ
เนาะได้สองตัวเดียว
สองโคโลเลย
สองโคโลวันพระนั่น
อืม
เลขมันลอยมาแดงจึงครึ่งคือเก่า
โอ้โธ่
โอ้
เลขสองเลย
แต่ว่ามันได้ตัวเดียว
เลขสองนะ
แดงยิ่งครึ่งนี่
อืม
ได้สองตัวเดียว
ครับผม
ก็
อืม
เลยว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดล่ะ ปู่ย่าลูกหลานก็แฮงปึกแฮงหนาอยู่สนอกมาบอกให้เด้อสนอกให้
อืม
โปรดมาผายนะเด้อ
อืม
เมื่อคืนนี่มาฝัน
โอ
ครับผม
้
เมื่อคืนก็เลยมาฝัน
อืม
ฝันได้หาได้เก่าคือเก่าล่ะ
เออฝันจังไดค่อยได้หาได้เก้า
ฝันว่าเพิ่น มีผู้ชายสองคน
ครับผม
เอาหัวหมูกับเอากุ้งเอากั้งนะใส่ถาดมา ใส่ผ้าเข่าล่ะไป
อืม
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 มาคนละถาด เอามาให้
อืม
ผมก็ได้กินอยู่ดอก ว่าที่กินหัวหมูมันเป็นหัวน้อยๆเด้
อืม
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 น้อยๆในถาด กับกุ้งกับยังเต็มในถาดล่ะ ที่ว่าคิดว่าเพิ่นสิให้มาโชคให้โชคกันล่ะ
อืม
อืม
อ่า
เพิ่นสิเอาโชคมาให้ล่ะ
อืม
ก็เลยตีเป็น กุ้งกับเก้าเนาะ
ครับผม
อืม
มันซึ่งมันก็ตรงกันกับ เลขที่ให้ไป
งวดแรก
ต่องวด
ต่องวด
ได้กุ้ง7ตัว
ได้กุ้งเกตตัว
โอ
ครับผม
ต่องวดอัน
้ อืมอืมอืม
แต่อันนี้มันก็หลายตัวแล้วบ่ได้นับเนาะมันอยู่ในถาด
อื
เต็มอยู่เสียบ
อืม
มอืม
ในถาดเต็มถาดมา
อืม เออเออ
สองถาดนั่น
อืม
คิดว่ามันก็น่าจะเป็น229วะ
อืม
อ่า
29 59
อืม เออ
อ่า
นี่แหละ
59ยังตัวเก่า
29แม่น
อืม
อืม
ตีเป็นสองตัวนี่เป็น29
แม่น
อืม
29กับ59
เออ
อืม
2959
ครับ2959หรือจะเอา3ตัวแตกคือเขาบ่
เออ
ฮะ
ตัวไหนล่ะสามตัวบัดนี้
3ตัวแตกตึมคือเขาบ่
เออเอาสามตัวแตกตึมเลย
คือว่าไปจัดหนักว่าตัวละพันสองพัน
259
ชุดนี้บ่ตัวไปจัดมา
259
แมน3 ตัวเดี๋ยวให้3ตัวไป259
อ๋อ 259
ครับ
ชุดนี้บ่ไปจัดมาน่ะชุดนี้บ่
แมน
อ๋อ ไปจัดหนักมาแล้วพี่น้อง พันคูณพันมาแล้ว
เพราะว่ามื้อนี้เน้น
มาลุ้นกัน
เน้นมื้อนี้ฟันธงเลยเนาะ
แสนแก่ๆอีกบ่พี่น้อง FC
นี่แหละ นี่แหละ ของสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายครับผม
ของสุดท้ายแล้ว
ตัวเน้นๆคือ259บ่
ครับ259
อืม
เลข2ตัวกับ59กับ
อืม
29
อืม เอา
แต่อย่าลืม
อืม
แล้วล่ะไอ้25นั่น
เออ บ่มีลงเด้บัดนี้บ่เขียนลงให้ได้นี่มันบ่
แมน
เออแม่นอีหลีเนาะ
เพราะมันต้องตัดออกมาเป็น 25นำ
อืม อืม เอา
นั่นล่ะ
925อัน
เดี๋ยวเลขกันบ่
นี่บ่ตัวกันเฮา095นี่บ่โอ้ 097นี่บ่
เลขกันกับ
อัน
เลขกันกับ
กันตัวใด
บ่กันหัวมันละอันนี้โลด
ฮะเน้นๆเลยบ่
ไปจัดมาแล้วเด้
จัดไปเลยตามนั้นล่ะ
โอ้เข่งๆเลยตัวนี้
แขนเป็นแขนแล้วเด้ รูปแบบแนวทางชุดตองวัดจะเป็น 097
คันที่ว่าเลขกันก็จะว่า4
อืม
42
จักไปจับใส่เอา
4 ครับอย่างไรให้พี่น้อง
อืม
FC ไปหาเสียเอา
ก็บอกว่า42ออกสละ
42เดียว
<laughs>
4252 4225พี่น้อง ไปพี่น้องไป
กัน
อืม
พิจารณาเอา
ไว้เอา4นะมากันไว้ตัวหนึ่ง
ตัวกันเนาะ
เอากัน4ตัวเด่นก็คือ9
อืม รับประกัน
เด่น เด่น9รอง2
อืม
กัน 4
42
หนึ่งตัวสองตัวสาม
เอาจังไดก็ถืองวดนี้
อืม แม่น
ความฝัน
เออ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเอาถาด มาให้แม่ผู้ชายสองคนเอา
เออ
ถือถาดมาให้แม่
อืม
อืม
ถาด กุ้งถาดหัวหมูเต็มหมดเลย
อืม มีคนถือของมาให้
ของแน่น
อืม
คือเพิ่นหาให้โชคล่ะแล้วก็ได้กินพร้อมไหม
ว่าเถาะ อืม
ได้กินพร้อม
อืม
น่าจะ มันน่าจะเข้าตรงตามที่
อืม
นี่ล่ะ
อืม
259นี่
ครับแม่น
เรียกว่าชุดนี้พันคูณพันเป็นบ่
ครับ
โอ้
อืม
จัดไป
พี่น้อง FC ทุกท่านจัดหนักจัดเต็มงวดนี้
อืม
เอาลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อ
ครับ
สองตัวก็สิเป็นตัวเน้นก็คือ59แม่นบ่
FC ก็ได้ ครับ
ตัวรองนี่สิเป็น25ตัวกันสิเป็น42
ครับ ครับ
ส่วนตัวอันอื่นนี่ก็พี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอามาน้ำเพิ่นนี่ต้องเอาน้ำเพิ่น
พิจารณาเอาครับ มักก็ยังซื้อบ่มักก็
ชัดเจนครับพี่น้อง FC วันนี้
ครับ
เออ
ใส่อยู่ใส่อยู่
มีอยู่ มีอยู่
อืม 79 76มีหมดแล้ว
79 76
เออ69ก็มี
หวยไทยนะครับหวยไทยผมเป็น
เออ ครับ
ลาว
รัฐบาลไทยครับผมแนวทางรัฐบาลไทยครับ
พี่น้อง FC กับไปพิจารณาเอาแต่ว่าตัวนี้ของเพิ่นจะอยู่59
อืม
สามตัวก็จะเป็น 259
ครับ
อืม
เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง FC
อืม
หาโชคหาหมาน
ฝากมาให้งวดนี้
เออ
อวยพร FC นะ
ครับ ครับ ให้โชคโชคมันหมานกันทุกๆคน ทุกๆท่าน
อ่ะ
อันยกให้เบิ่งนะ
ครับ เอาเดี๋ยวครับเด้อ FC เด้อตามนี้นะครับ เป็นตัวเลขมาได้ตามนี้
ครับ อืม
กะผู้ใดมักตัวใดกะเอาไปเสี่ยงดวงเบิ่ง
คือว่า097กับ6979นี่เป็นต่องวดเนาะ
ครับ
ให้มาตั้งแต่คลิปแรกที่ออกไป
ครับ
แล้วก็พ่อเพชรก็เลยได้เอาไปเสี่ยงบ่พ่อเพชรได้ไปเสี่ยงเบิ่งบ่
เลขบ่
เออ
บ่ครับบ่ได้เสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง
นะนอน
แต่ว่าฝันเลย
นะครับ นอนฝันงวดนี้บ่ได้เสี่ยง
อืมบ่ได้เสี่ยงแต่ว่า
แต่ว่าขอ
อืมโอ้ขอวางวันพระอันติ
เพราะว่าขอที่ว่าเห็นเลข2ลอยลงมาเห็นไหม
โอ้
เลข2ลอยลงมาก็เลยว่า
อืม อืม
อ่านจักที่สองเอียง หาแนวมาใส่นะปู่ย่าเอ้ย
อืม อืม
เมื่อคืนก็เลยฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้
ตัวเดียวสองมาตัวเดียวขอหรอ
อืม
นั่น
เลยบัดนี้มาบอกเขาแล้ว
ที่วันพระที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้ก็เลยได้ของมาเอาเป็นเอาของมาให้
อืม อืม
ครับ เต็มถาดเอาคิดว่าเพิ่นจะมาให้โชคกันละ
ครับ
เอาลองเสี่ยงดวงกันเด้อครับเด้อ
คิดว่ามัน
FC
โชคตัวนี้แหละเนาะ
ตามนี้ละครับ
เอาหันมาจักหน่อยครับเออเออ
มันหมานครับพี่น้อง FC ครับ
นะครับ
เออครับผมอ่าแห่งว่าพ่อเพชรก็ย้ำโค้งสุดท้ายฟันธงให้แล้วตัววงกลมนะครับเนาะฟันธงให้แล้วคือ259 2ตัวก็มี59 25แล้วก็29
บ่ถือว่านี่สิบ่บอกอีกเด้อบัดนี้
ครับพี่ครับ เออ
ฟัง
เออว่าจังสั้น
มันถึงมันหลุยบ่ทันหลุดจังเทื่อสิบ่บอกจังได๋เนี่ย
เออ
บ่
ตั้งแต่
บ่แล้วคัน FC บ่ซื้อ
โอ้คัน FC บ่ซื้อคัน FC บ่ได้อ่ะ
บ่ได้สิบ่สิเซาบอกได้บัดนี้
โอ้บอกคักกว่านี้บ่ได้อยู่กับโพดแล้ววันบ่
บอกคักบอกแน่บัดนี้
เออ
บอกแค่บอกแน่บัดนี้
บ่ได้
เออ
ไปยังก็บ่เอาจักสิว่าจังได๋ล่ะติ
บ่จักสิวางไหนได้บัดนี้
เออ
อ่ะโชคดีไม่ใช่
โชคดีมีชัยครับ FC ทุกท่าน
อืม ครับผม ครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ โอเค ทุกท่านแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ
ตามนั้นนะพี่น้องเนาะฝากตอน FC ทุกคนครับผมก็สำหรับพ่อเพชรไก่ย่างครับผมเนาะ
เอาโอ้พูดอะลูกค้ามาซื้อตำหุงแล้ว
อืม
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยบ่ทันฮอดลูกค้าบัดนี้
ไปแล้ว
อันผู้จอบร้อยฟังตีคือบ่มาตีว่ะ
ที่สำคัญนะพี่น้องเนาะ ก็ พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อชุดต่องวดก็คือ7 907 097
ครับ ครับผม
เนาะ แล้วก็นี่นะโค้งสุดท้ายก็คือโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง
โค้งสุดท้ายก็มีเพิ่มมากแต่ว่าก็ยังมีเก้าคือเก่าครับพี่ครับ
ติดเก้าไว้เนาะพี่เนาะ
ยังมีหาเก้าคือเก่าอยู่เพิ่มเข้ามาคือสองเท่านั้น
แม่น
นะครับเพราะว่า
ถ้าใครอยากวิ่งตัวเดียวก็
คนฝันเห็นเลขสองลอยมาองลงมาครับนะ
แค่นี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอ
ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรได้กับ FC ครับผม โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ
อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
259 2559เนาะตัดสองตัวแดงจึงครึ่งนะพี่น้องเด้อสองตัวเดียวเนาะสำหรับสองตัวเดียว
อืมครับ ครับ เลขสองแดงจริงๆตัวเดียว
ฝาก
200
สวัสดีครับ
เอาให้แห้งๆปังๆ
210บาท
ทุกคนครับผมเนาะสำหรับว่าแนวทางพ่อเพชรไก่ย่างส้มตำปูดอน
110บาทก็200
บ้านยางซองเนาะเป็นยังไงกะ จะมีเพิ่มเติมบ่ได้พี่น้องเด้อสำหรับเช้าวันหวยออกเนาะจะมีเพิ่มเติมไหม ถ้ามีเพิ่มเติมก็จะลงให้ด่วนจวด ได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้
จวด หามา
โชคๆมันๆครับ
ค่าเขาเพิ่น200